ยายมาอัปเดต ลำไยปิงปองติดลูกอยู่นะเพื่อนๆนะ เห็นไหมคะ ตอนนั้นยายอัปเดต ดอกดก ตอนนี้มาอัปเดต ลูกติดไหมคะ ติดนะคะเพื่อนๆคะ ติดค่ะ เห็นไหมเอ่ย จะได้ชิมอยู่เนาะ โอ้ปีนี้ดกนะ ติดเยอะอยู่นะเพื่อนๆค่ะ ลำไยปิงปอง ติดเยอะอยู่นะคะเพื่อนๆอืม ติดแล้วติดเลยนะคะไม่ร่วง วงเล็บถ้าไม่มี ลมแรงนะคะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม โอ้โห ปีนี้สุดยอด สุดยอดค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ลำไยปิงปองนะคะ อืม ติด แทบทุกกิ่งเลยเพื่อนๆ ข้างบนเหมือนกันนะคะเพื่อนๆจ้า อืม ยายมาถ่ายตอน ฝนจะตก <laughs> โอ้ยสุดยอด เออ โอ้ยเพื่อนได้กินแท้ได้กินแท้จ้ะเพื่อนๆได้ชิมค่ะได้ชิม เห็นไหมคะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ลูกดกมากเลย อืม ปลูกอะไรถ้าได้ผลเราก็ชื่นใจนะคะเพื่อนๆนะ เห็นไหมเห็นไหม นี่ถือว่าดกนะคะเพื่อนๆ เพราะลำไยปิงปองปกติเนี่ย เขา จะไม่ติดเยอะขนาดนี้แต่ลูกเขาใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ เท่าลูกปิงปองไง อืม อืม สุดมากเลย นี่ค่ะ ไหนคะลูก สุดยอดเลยเพื่อน นี่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ชมคลิป ยายพามาอัปเดตลำไยปิงปองติดลูกไหม ติดอยู่จ้า ขอบคุณมากนะคะที่ชมคลิป สวัสดีค่ะ